ต่อเพิงหน้าบ้านนะคะ พื้นที่ความยาว 12 เมตร ความกว้าง 4 เมตร 80 เซนติเมตรค่ะ ค่าวัสดุทั้งหมดนะคะ 28,000 บาทค่ะ ก็จะมีค่าเหล็กกัลวาไนซ์นะคะ ความหนา 1.5 มิลค่ะ เป็นเหล็กสำหรับทำเสานะคะ4คูณ4จำนวน 2 เส้น เหล็กทำเส2คูณ4 2 เส้น เหล็กทำตัวรองรับจันทันแล้วก็เหล็กจันทันนะคะ ขนาด 1 นิ้วครึ่งคูณ 3 นิ้ว 7 เส้นค่ะ ส่วนเหล็กแปนะคะ ใช้ขนาด 1 นิ้วคูณ 2 นิ้วค่ะจำนวน 12 เส้นค่ะ ระยะห่างของช่องแปนะคะ 1 เมตรค่ะ ส่วนแผ่นหลังคาที่ใช้มุงนะคะ ใช้แผ่นเมทัลชีตนะคะ ความยาว 12 เมตร ใช้แผ่นหลังคา 16 แผ่นค่ะ เป็นแผ่นความหนา 0.35 มิลนะคะ ราคาเมตรละ 150 บาทค่ะ แล้วก็จะติดเชิงชายนะคะ เป็นเชิงชายหน้า 8 จำนวน 6 แผ่นค่ะ รวมค่าวัสดุอุปกรณ์นะคะ ทั้งครอบข้างด้วยนะคะ 28,000 บาท